ได้กินง่ายเลยยังสวยผ่องแรงแสวงคน เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เกิดเป็นคนให้หวนฮู้ กตัญญูให้มีแน่ ดูแลยามเพิ่นเฒ่า บุญสิเต้าหลั่งโฮมเด้อลูกเด้อ เด้อหลานเด้อ บวชนี่เพิ่นบอกว่าบ่แม่นบวชเล่นๆ เด้อ เฮียนฮู้จั่งค่อยดี บุญไผมีมากล้น จั่งได้บวชเป็นสงฆ์เพิ่นว่า เพราะฉะนั้นมื้อนี้ลูกหลานญาติพี่น้องป้องปายมาจากบ้านใกล้บ้านไกล มาจากเมืองไทย มาจากเมืองลาว มาจากทุกสารทิศนะครับ วันนี้พระเดชพระคุณท่านอธิการบดี พระเทพวชรเมธี
โอ้ย รักพี่แค่นี้
ล่าสุดใช่ไหมนี่ ล่าสุดใช่ไหม